สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางนะครับสีฮานอยเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี พัฒนานะครับเมื่อวานนะครับมาสองหลุดสองนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษเนาะมาเด่นรองนะครับแต่ว่ามาตัวเจาะเนาะห้าแปดแปดห้านะครับส่วนฮานอยปกติเนี่ยมารูดห้าแล้วก็เจาะห้าศูนย์ตรงๆเน้นๆนะครับส่วน วี ไอ พี กับพัฒนาเนี่ยหลุดนะครับพี่ๆวันนี้ขอสรุปแบบคร่าวๆเร่งรีบนะครับเพราะว่าเวลามีน้อยเนาะตอนเช้าๆนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆวันที่สามสิบนะครับวันที่สามสิบผมได้เลขห้ากับเลขเก้า นะครับสายรูดเนี่ยให้ไปที่เลขเก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด สามตัวนะครับผมห้าเก้าแปดนะครับ นะครับผมตัวเน้นตัวเจาะเนาะตามนี้เลย ส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกติได้เลขหกกับเลขห้านะครับได้เลขพี่น้องเช่นเคยเนาะสายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด สามตัวห้าหกแปดนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยพิเศษกับปกติเนาะท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะวันนี้ อีกหน้านะครับผมก็จะเป็น วี ไอ พี กับพัฒนา วี ไอ พี นะครับให้ไปที่เลขเก้ากับ เลขสามเนาะสายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้า เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด สามสี่ สามเจ็ด สามแปด สามตัวนะครับสามเก้าเจ็ดนะครับ ส่วนฮานอยพัฒนา พัฒนาในวันนี้ได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เนาะแต่เมื่อวานนี้ก็ไม่มานะครับ วันนี้ได้ได้หนึ่งกับห้ารูดที่หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าสองห้าหก ห้าเจ็ด สามตัวนะครับให้ไปที่ห้าหนึ่ง เจ็ดนะครับ นะครับผมแนวทางสี่ฮานอยของเรานะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ